แล้วถ้าสำหรับคนที่เริ่มชีวิตมาประมาณหนึ่งแล้วทำงานแล้วเป็นวัยทำงานแล้วค่ะแล้วเขารู้สึกว่าชีวิตเขาเนี่ยไม่ไปหน้าไม่มาหลังย่ำอยู่กับที่หรือที่เขาบอกว่ามันอยู่กับที่มันอยู่ที่เดิมมานานแล้วอะเราก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงดีมันจะมีวิธีหรือว่ามีทางยังไงให้เรามองเห็นทางไปต่อได้ชัดขึ้นบ้างไหมคะ
อันนี้เนี่ยสำคัญมากแล้วก็อยากบอกทุกคนเลยว่าต้องออกจาก comfort zone ครับที่เราย่ำอยู่กับที่เพราะว่าที่ของเรามันอยู่ตรงนี้ มันคือพื้นที่สบาย comfort zone แปลว่าพื้นที่สบายแต่พื้นที่สบายมีไว้ให้คนตายอยู่ครับ
โอ้ my god <laughs> เออ
<laughs> ใช่ครับพื้นที่สบายมีไว้ให้คนตายอยู่เขาสบายแล้วเขานอนอยู่กับที่แต่ถ้าเราเป็นมนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตเราต้องเคลื่อนที่ออกจากพื้นที่สบาย
ค่ะ
ที่เราย่ำอยู่กับที่เพราะว่าอันนี้กลับมาเรื่องที่เมื่อกี้ถามนะว่า คำถามคล้ายๆกันบอกว่าแล้วสิ่งที่พี่ทำนะครับเวลาที่ในการพัฒนาตัวเองเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายหรือเป้าหมายที่เคยผ่านมาหรืออะไรนะครับทำยังไงก็นอกจากฆ่าตัวตายทุกวันก็คือพยายามออกจาก comfort zone ทุกวันครับออกจากพื้นที่สบายทุกวันเราคิดว่าเราโอ้โหทำสิ่งนี้แล้วอะเราโอเคละเราสบายละหาสิ่งยากๆสิ่งใหม่มาทำของพี่ก็ตั้งแต่ผ่านมาก็พยายามทำสิ่งนี้ตลอด ทำสิ่งนี้ไม่เป็นทำสิ่งไม่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ทำอันนี้ทำอันนี้ทำอันนี้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับอยากจะบอกว่าคนเราเนี่ยมีความกลัวเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับเราต้องกลัวหลายๆอย่างแหละนะครับ ไม่ว่าจะกลัวความล้มเหลวหรืออะไรเงี้ยแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องเข้าใจว่าใจที่อยู่กับปัจจุบันขณะจะเป็นอมตะต่อความกลัวเสมอก็คือเวลาเรากลัวมันคือข้างหน้าครับใจเราไม่อยู่กับปัจจุบันเราแบบโอ้กลัวที่จะโน่นกลัวที่จะนี่กลัวที่จะนั่นเพราะฉะนั้นต้องฝึกบ่อยๆที่จะเอามาอยู่กับปัจจุบันนะครับว่าเฮ้ยแล้วปัจจุบันมันคืออะไรแล้วปัจจุบันคือเราย่ำอยู่กับที่แล้วเราจะต้องออกไปจาก comfort zone เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกค่อยๆที่จะออกไปจาก comfort zone ของเราโดยการที่ทำในสิ่งยากๆนะครับยากๆอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นดูมันเหมือนยากทำวันละนิดนะครับเหมือนกับที่เรื่องเปลี่ยนชีวิตทำก้าวออกจาก comfort zone วันละนิดนะครับจำไว้ว่าความกลัวเนี่ยเราอาจจะกลัวนะแต่ความกลัวจะพองตัวเมื่อเราหลับตาแต่เมื่อเราพุ่งเข้าเผชิญหน้ามันจะหายไปง่ายๆเลยครับเรากลัวมากที่ชีวิตยังกับอยู่กับที่โอ้โหกลัวมากที่จะออกจากงานนี้เพื่อไปงานที่ดีกว่า เพราะอะไรครับเรานั่งคิดไงเรานั่งหลับตาคิดอู้นอนตอนกลางคืนเนี่ยตายแล้วเราจะแย่แน่เลยอู้มันน่าจะนู่นน่าจะนี่น่าจะนั่นแต่จริงๆแล้วเมื่อเราพุ่งเข้าเผชิญหน้าก็คือว่าเข้าไปเดินบอกกับหัวหน้าหรือใครเลยว่าเรามีเป้าหมายเนี้ยปรึกษาเขาก็ได้ว่าทำยังไงดีเราอยากเจริญเติบโตมากกว่านี้แล้วสุดท้ายแล้วมันหายไปเลยครับเพราะความกลัวไอ้ความกลัวกับอัตตามันมาคู่กันนะยิ่งอัตตาใหญ่ความกลัวก็จะติดไว้ได้มากนะครับเมื่ออัตตาหายไปความกลัวจะหายไปด้วยนะครับอัตตาคือตัวตนของเราเมื่อไหร่ที่เราพุ่งเข้าเผชิญหน้ามันหายไปเพราะว่าเราไม่ได้ไปนั่งคิดนู่นนี่แล้วนะใจเราอยู่ปัจจุบันละแล้วเราพุ่งเข้าเผชิญหน้ามันปุ๊บ ความกลัวนั้นหายไปปุ๊บเราออกจาก comfort zone ปุ๊บจำไว้เมื่อกี้พูดตอนนั้นพูดไปคร่าวๆแต่ไม่ได้ขยายความต่อนะว่ามือที่เกาะกุมความสบายไว้ย่อมไม่ว่างพอจะเอื้อมคว้าความยิ่งใหญ่มาครอบครองเพราะฉะนั้นเราจะเกาะกุมความสบายไว้ตลอดก็ได้แต่ถ้าเราอยากยิ่งใหญ่จงกล้าที่จะปล่อยความสบายของการย่ำอยู่กับที่นี้เพื่อมือเราจะได้ว่างเอื้อมคว้าความยิ่งใหญ่ของการปีนไปสู่ภูเขาลูกต่อไปให้ได้ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าณวันนี้ค่ะเราใช้ชีวิตมาเนาะแล้วเราเจอปัญหาที่มันหนักมากเป็นปัญหาชีวิตที่หนักมากที่เรียกได้ว่ามันปล้นพลังชีวิตเราไปเลยอะหนูว่าคนที่มีปัญหาจะเข้าใจคำนี้เพราะบางครั้งเนี่ยมันใช้พลังงานชีวิตเยอะมากๆจนแทบแบบอยากจะยอมแพ้แล้วอะค่ะพี่ขุนเขามีคำแนะนำยังไงบ้างว่ามันมีอะไรที่จะสามารถชุบชีวิตเราในวันที่แบบโหแบตจะ 0% แล้วอย่างเงี้ยมีอะไรที่จะชุบชีวิตเราได้บ้าง
ปัญหาคือกีฬาของหัวใจชีวิตใดไร้ปัญหาให้แก้ไขหัวใจไม่มีวันแข็งแรงหมายความว่าปัญหามันคือสิ่งไม่ดีเรื่องเดิมเลยครับปัญหาไม่ได้ดีหรือไม่ดีครับอยู่ที่เราพลิกมัน จริงๆแล้วปัญหาดีมากๆเลยแต่เราชอบคิดว่าไม่ดีไงเพราะว่าชีวิตจริงๆแล้วชีวิตคือปัญหาเลยนะสมมุติว่าเราบอกว่าเด็กนะครับเพิ่งเกิดมาเลยเดินไม่ได้เราบอกเป็นปัญหาจริงๆไม่เป็นปัญหาครับมันคือดีมากเขาต้องฝึกเดิน เขาก็คือบอกโอ้ปัญหาถ้าสมมุติเราบอกว่าแย่จังเลยอ่ะปัญหาคือเด็กเดินไม่ได้อ่ะอ้าวก็ไม่ต้องเดินไหมถ้าอย่างนั้น <laughs> ก็คลานไปช่วยชีวิตไหมไม่ครับสุดท้ายก็คือชีวิตทุกชีวิตอ่ะง่ายๆเราปลูกต้นไม้ต้นไม้มันขึ้นมามันเจอปัญหาแรกแล้วครับทิ่มดินครับมันจะออกมาจากดินยังไงอ่ะดินมันแข็งนะต้นไม้มันก็อ่อนดินมันก็เพิ่งออกมาจากเมล็ดเจอโอ้ยทิ่มดินเจอปัญหาแล้วแต่มันก็ต้อง ไถออกมาให้ได้เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยตัวชีวิตเนี่ยเขาเรียกเป็น synonym คำเดียวกันกับปัญหาเลยชีวิตคือการที่เราต้องพยายามออกจาก comfort zone หรือเติบโตอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพี่จึงบอกเสมอว่าคนที่อยากให้ปัญหาหมดไปจะเจอปัญหาต่อไปเสมอถ้าเราอยากให้ปัญหาหมดไปนะเปิดปัญหาต่อไปเลยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องอยากให้ปัญหาหมดไปเราแค่ต้องเข้าใจว่าชีวิตกับปัญหามันคือของคู่กันถ้าเราพลิกได้ว่าปัญหาจริงๆแล้วมันไม่ใช่คำว่าปัญหาแต่มันคือแค่ปัญญาของชีวิตปัญหาก็คือสิ่งที่มาพร้อมปัญญาทุกปัญหามีปัญญาซ่อนอยู่ทุกปัญหามีปัญญาที่เมื่อเราแก้ไขมันได้แล้วจะเพิ่มพัฒนาให้เราเป็นคนที่เจ๋งขึ้นต่อไปเติบโตขึ้นต่อไปยิ่งใหญ่เก่งเมตตามากขึ้นต่อไปชีวิตจะไม่ได้มีปัญหาหมดไปแต่เราจะเข้าใจแล้วว่าปัญหาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมันจึงเลือกพลิกได้เสมอว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอย่าลืมนะครับปัญหาไม่มีวันหมดไปแต่มันดีเพราะว่ามันแปลว่าเราจะมีปัญญาให้เสมอ เราเลือกพลิกมันได้เสมออย่าทำให้มันหมดแต่พลิกมันทุกวัน
ก็คือสุดท้ายก็คืออยู่ที่การเลือกเราไม่ได้มองให้มันเป็นการขาดทุนบางครั้งมันอาจจะเป็นกำไรของชีวิตเราก็ได้
ทุกอย่างเราทำให้มันเป็นอย่างนั้นได้หมดเลยครับ
เราอะมักจะได้ยินคำว่า อิสรภาพเท่ากับความสุขแล้วในมุมมองของพี่ขุนเขาอะค่ะอิสรภาพเท่ากับความสุขจริงไหมคะ
โอ้โหคำถามนี้อิสรภาพไม่ได้เท่ากับความสุขครับ อิสรภาพเท่ากับดาบสองคมทุกอย่าง <laughs> ประเด็นนี้เสมอ มาคู่กัน อิสรภาพก็ทั้งดีและไม่ดีครับ ระบบอิสรภาพนี่โอ้โหเป็นสิ่งที่ดีมากเลย อยากมีอิสรภาพมากเลย ง่ายๆตัวอย่างง่ายๆ ตอนเด็กๆเราไม่มีอิสระที่จะกินเหล้าเมายาเพราะว่าเขาห้ามอายุ10ก่อนอายุ18อายุไม่รู้ตอนนี้เท่าไหร่แล้วกฎหมายแต่ว่าประมาณนั้นนะครับพอมีอิสระที่จะได้กินเหล้าเมายาแล้วดีไหมครับ <laughs> ไม่ได้แปลว่าดีหรือไม่ดีก็นั่นน่ะเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอิสรภาพก็เหมือนกันหรือเราบอกว่ามีอิสรภาพที่จะมีเงินแล้วกันมีเงินอิสรภาพเยอะมากบอกมีเงินเยอะมากเงินเยอะมากบอกดีมากโทษนะครับเงินไม่ใช่แว่นสายตาเงินเป็นแว่นขยายหมายความว่าเงินไม่ได้ทำให้เราเห็นอะไรชัดขึ้นมันทำให้เราเห็นสิ่งที่ชัดอยู่แล้วใหญ่ขึ้นมากกว่าสมมุติว่าเรามีปัญหาเคยเห็นคนฆ่าตัวตายเพราะเงิน20 บาทป่ะครับไม่มีใครฆ่าตัวตายเพราะเงิน20 บาทแต่มีคนฆ่าตัวตายเยอะเลยครับเพราะเงิน20 ล้านสรุปเงินดีไหมฮะไม่ได้ดีหรือไม่ดีครับเงินมันแค่ทำให้มันใหญ่ขึ้นเท่านั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยอิสรภาพเนี่ยเราบอกมีเงินเยอะมากเงิน20 ล้านโอ้ 2,000 ล้านมีอิสรภาพแล้วอันนั้นก็มาพร้อมความทุกข์ที่มากครับอิสรภาพที่ดีที่สุดจึงไม่ใช่อิสรภาพภายนอกแต่เป็นอิสรภาพภายในว่าเราเลือกได้หรือเปล่าว่าเราจะรู้สึกยังไงในแต่ละวินาทีสุดท้ายอิสรภาพคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอันหนึ่งของชีวิตเพราะว่ามันทำให้เรามีช้อยจริงๆอันนี้เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันดึงมากับเพราะว่าเราจะได้ยินคำว่าเลือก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 เต็มไปหมดเลยตอนที่เราคุยกันเพราะสุดท้ายมันก็คือการเลือกชีวิตเราทุกอย่างคือการเลือกเราเลือกไหมที่จะนู่นเลือกไหมที่จะรับผลกับมันได้ไหมแต่อิสรภาพเราบอกว่าอิสรภาพที่ดีที่สุดคืออิสรภาพทางการเงินใช่ไหมเพราะมันทำให้เราเลือกได้ว่าเราอยากจะอยู่ที่ไหนไปเที่ยวไหนทำอะไรแต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้แปลว่าเราจะมีความสุขเลยครับไม่งั้นอะไรนะถ้าความ ดังให้ความสุขคงไม่มีดาราหน้าบึ้ง ถ้าความรวยให้ความสุขคงไม่มีเศรษฐีร้องไห้ถ้าความสวยให้ความสุขคงไม่มีคนหน้าตาดีฆ่าตัวตายถ้าเนื้อคู่ให้ความสุขคงไม่มีคนทุกข์หลังแต่งงาน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ให้ความสุขครับมันให้ทั้งทุกข์และทุกข์คู่กันแต่มันใหญ่ขึ้น โจรก็ทุกข์ครับทุกระดับหนึ่งรวยก็ทุกข์ครับทุกข์อีกระดับหนึ่งทุกคนละแบบ เพราะฉะนั้นอิสรภาพไม่มีก็ทุกข์ครับแล้วก็สุขด้วยได้เหมือนกันได้ทั้งสองแบบมีก็ทั้งสุขและทุกข์มาคู่กันมันจึงเป็นดาบสองคมจำไว้อิสรภาพเป็นดาบสองคมแต่อิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออันนี้และอันนี้อยากให้มากๆอยากแบ่งปันมากๆอิสรภาพภายในอันนี้คืออิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้เลือกนะครับว่าเราจะอยู่ที่ไหนซื้อบ้านอะไรซื้อรถคันไหนแต่เลือกได้ว่าวินาทีนี้เราจะรู้สึกยังไงเลือกได้ว่าอันนี้มาแล้วจะโกรธก็ได้ไม่โกรธก็ได้ไม่ได้ถูกคุมไว้ว่าคนมาด่าต้องโกรธคนรวยกว่าต้องอิจฉาคนทำให้มาอยู่ใกล้คนที่เรารักต้องหึงถ้าเราจะต้องนู่นต้องนี่ต้องเกลียดต้องขี้เกียจต้องเราเลือกได้ว่าไม่ขี้เกียจก็ได้นี่เราจะเลือกที่จะไม่ขี้เกียจวันนี้เราเลือกที่จะไม่โกรธมาปุ๊บกระทบไม่กระเทือน หายใจลึกทีไม่โกรธ อันนี้มา ไม่อิจฉาเพราะสุดท้ายแล้วเราไปเทียบกับเขาไม่ได้ถ้าเราเอาตัวเราไปเทียบกับเขาคนที่ดีกว่าในโซเชียลมีเดียก็เหมือนเอาหนังหน้าของเขามาเทียบกับหนังเท้าของเราแล้วบอกว่าผิวเขาเนียนกว่าเราเยอะเลยนั่นคือเขาเอาผิวหน้ามาโชว์แต่ชีวิตเราเรารู้เนี่ยว่าเราเจออะไรบ้างเราก็เอาผิวเท้าของเรามาเอาผิวเท้าเราผิวหน้าเขามาทำไมผิวเราไม่เนียนแล้วทุกข์ใจอ้าวบ้าแล้วเขาโชว์ผิวหน้าโอเคเราก็เลือกแล้วว่าไม่อิจฉาก็ได้นี่ถ้างั้นจึงกลับมาที่คำตอบว่าอิสรภาพคือดาบสองคมแต่เราเลือกได้ว่าจะใช้มันดีหรือไม่ดีและอิสรภาพที่ดีที่สุดคืออิสรภาพที่จะเลือกว่าวินาทีนี้เราจะรู้สึกอย่างไรโดยไม่ถูกครอบงำโดยสิ่งที่มากระทบเราจากภายนอกใดๆทั้งสิ้น อันนี้ดีที่สุดแล้วครับ
ค่ะ
ต้องฝึกทุกคนแล้วโดยเฉพาะพี่
ใช่ ใช่อิสรภาพภายในจริงๆมีทุกคนด้วยว่าสิ่งที่มันเข้ามาในแต่ละอย่างเราจะเลือกที่จะรู้สึกกับมันอย่างไรจะ react กับสิ่งนั้นอย่างไรในฐานะที่พี่ขุนเขาอยู่บนเส้นทางของการพัฒนาตัวเองมาอย่างยาวนานเนาะหนูอยากรู้ว่าแล้วอะไรคือสิ่งที่พี่ขุนเขาค้นพบว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่มีค่าที่สุดของชีวิตคนเราอะค่ะ
แต่ก่อนพี่ตอบว่าเป็นความสัมพันธ์นะแต่จริงๆก็ตอนนี้ก็ยังตอบเป็นความสัมพันธ์อยู่แต่ว่าบางคนมักจะไม่ค่อยเข้าใจว่าแบบความสัมพันธ์อะไรพี่หมายความว่าความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่กับผู้อื่นแต่กับตัวเองความสัมพันธ์กับตัวเองสำคัญที่สุดเรากับใจเราอยู่ด้วยกันยังไง แต่ถ้าให้ตอบใหม่ให้แบบมันเข้มมันมีคุณค่ากว่านั้นต้องบอกว่าปัญญาครับปัญญาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตในมุมมองของพี่ครับเพราะว่าความรู้คือแว่นตาแต่ปัญญาคือรู้ว่าใส่แว่นอยู่ความรู้เนี่ยสมมุติว่าเรามองไม่เห็นเราแบบสายตาสั้นแบบ800อะไรก็แล้วแต่คือแบบมองไม่เห็นเลยแบบแบร่ไปเลยหมดก็คือเราไม่มีความรู้สมมุติว่าเราเป็นเรื่องสุขภาพแล้วกันนะครับเราอยากจะรักษาสุขภาพแล้วเราก็กินอะไรก็ไม่รู้ที่มันแบบไม่ดีต่อร่างกายนั่นก็คือสายตาเราพร่าสายตาเราเบลอเราไม่มีความรู้นะครับแล้วพอเรามีความรู้แบบเยอะมากเลยเราสายตาแบบ20-20เลยโอ้โหไปศึกษาเป็น10ปีไปแบบโอ้โหเป็นแบบด็อกเตอร์ด้านนู้นนี่ด็อกเตอร์แพทย์อะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็เลยมีแว่นสายตาที่ทำให้เราเห็นชัดแล้วว่าอะไรที่ดีหรือไม่ดีต่อร่างกายเรานี่คือความรู้ที่ดีมากเลยปัญญาคืออะไรปัญญาคือรู้ว่าใส่แว่นอยู่หมายความว่าแว่นเนี้ยคือแค่เครื่องมือที่ทำให้เราเห็นชัดขึ้นแต่แต่ละคนมีแว่นไม่เหมือนกันนี่เป็นแค่ชุดความคิดที่เราศึกษามาเรื่องนี้จริงๆมันยาวมากนะแต่พี่จะพยายามตอบสั้นๆทุกๆความรู้คือชุดความคิดของมนุษย์ที่สร้างมาและส่งต่อกัน ไม่ได้เป็นสัจธรรมที่อยู่ตลอดเวลา ความรู้จำนวนมหาศาลบนโลกใบนี้เปลี่ยนตลอดสิ่งที่เราเคยคิดว่าผิดตอนนี้ถูกเคยถูกก็ผิดอย่างเช่นแต่ก่อนหมอจำนวนมากให้บุหรี่เป็นยาอันนี้เรื่องจริงนะครับ แต่ตอนหลังไม่มีใครไอ้นี่แล้วอ้าวแล้วตอนนั้นล่ะถ้าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้จำนวนมหาศาลใส่แว่นเข้าไปแล้วรู้ทุกอย่างแล้วเราก็เชื่อครับว่าบุหรี่เป็นสิ่งที่ดีเพราะนั่นคือความรู้ที่เขาส่งกันมาแล้วเขาเชื่อกันเขารู้กันอย่างนั้นทุกคนความรู้ในตำราเลยแหละ แต่ความรู้นั้นเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้ไม่ใช่แล้วแล้วถามว่าที่เรารู้กันทุกวันนี้นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยทั้งการแพทย์การเงินการบ้าบอคอแตกนั่นก็คือแว่นตาที่เราใส่แล้วเรารู้ว่าเราสิ่งนี้เราเห็นชัดขึ้นอะไรเงี้ยแต่เรารู้เปล่าว่าเราใส่แว่นอยู่เรารู้หรือเปล่าว่าสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะเปลี่ยนไปเหมือน verb เหมือนคำกริยาความรู้ก็คือคำกริยาที่มันจะเปลี่ยนไปปัญญาคือรู้ว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วแม้แต่ความรู้ทุกอย่างที่เรามีมันก็แค่เครื่องมือหนึ่งที่เราใช้อยู่แล้วมันเปลี่ยนแปลงไปได้ถ้าเรามีปัญญารู้สิ่งนี้เราจะไม่เอาความรู้เนี่ยไปข่มคนอื่นเราจะไม่มีอัตตาที่ว่าเรารู้ดีกว่าคนอื่นเก่งกว่าคนอื่นเจ๋งกว่าคนอื่นปัญญามาจากคำว่า wisdom wisdom แปลว่าเห็น wish wish เนี่ยภาษาบาลีสันสกฤตวิแปลว่าเห็น vision วิดีทัศน์วิดีโอวิสัยทัศน์ แปลว่าการเห็น wisdom จึงเป็นการเห็นมันคือการมองเห็นที่แท้จริงนะครับศรัทธาเป็นเหมือน ดวงตาที่เห็นได้ในความมืดมิดแต่ปัญญาคือแสงอาทิตย์ที่ทำให้เราเห็นตลอดเวลาคือเราจะเห็นไปหมดว่าแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้สิ่งนี้มันเป็นเช่นนี้สิ่งนี้มันต่อกับสิ่งนี้เลือกอันนี้แล้วได้อันนี้ความจริงเป็นอย่างนี้สัจธรรมเป็นสิ่งนี้ทุกอย่างเป็นเช่นนี้เองปัญญาจะให้สิ่งนั้นทั้งหมดกับเราถ้าเราไม่ลืมที่จะใช้มันครับ
หนูว่าอันเนี้ยสำคัญจริงๆเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดอะค่ะก่อนหน้านี้เนาะอย่างการเลือกไม่เลือกอะไรอะถ้ามันไม่มีตัวปัญญาเนี่ยมันก็จะเลือกผิดทางได้เหมือนกัน
ผิดทางในทางนั้น
อาๆ
ในทางโลกนะ
ค่ะๆๆเออ
ใช่ สุดท้ายไม่มี
อาสุดท้ายก็ไม่มีอยู่ดี
สุดท้ายสัจธรรมไม่มี
แล้วอย่างธีมของวันนี้เนาะชีวิตที่สุขสงบและทรงพลังตอนแรกพี่ขุนเขาก็มีพูดถึงไปบ้างแล้วล่ะอยากให้พี่ขุนเขาช่วยขยายความหน่อยค่ะเพราะว่าคำนี้เป็นคำที่ถ้าเราติดตามพี่ขุนเขามาเราจะเห็นว่าพี่ขุนเขาจะใช้คำนี้ตลอดเลยชีวิตที่สุขสงบและทรงพลังเป็นยังไงคะ
ชีวิตที่สุขสงบและทรงพลังคือชีวิตที่ใช้ตรงกับความเป็นธรรมชาติที่สุดครับความเป็นธรรมชาติในเชิงสัจธรรมเลยนะในเชิงที่แบบแก่นของมันที่สุดหมายความว่าอย่างที่บอกไปแม่น้ำคลื่นภูเขาทุกอย่างในธรรมชาตินะครับทั้งสุขสงบและทรงพลังพระอาทิตย์สุขสงบและก็ทรงพลังไปในเวลาเดียวกันพระอาทิตย์ยามเช้ายามเย็นสุขสงบมากแต่โคตรของความทรงพลังชีวิตเราก็เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดเราสุขสงบอย่างเดียวนะครับเราก็จะโดนกลั่นแกล้งโดยผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเราฉลาดกว่าเรามีอำนาจกว่าเรามีอิทธิพลกว่าเราซึ่งก็ได้ครับแต่ว่าพี่แค่ไม่ได้เลือกที่จะเป็นอย่างนั้นพี่คิดว่าคนเราตัวเราอยากที่จะ powerful ด้วยทรงพลังมีสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆอย่างที่อยากทำและสามารถที่จะปกป้องคนที่เรารักสิ่งที่เรารักได้นี่คือความทรงพลังความสุขสงบก็คือจะเห็นไหมครับว่าเอาขึ้นก่อน peaceful มาก่อน powerful นะครับแล้วก็สุขสงบมาก่อนทรงพลังนั่นก็เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราทรงพลังก่อนเราอาจจะเอาพลังนั้นหรือ power นั้นไปทำร้ายคนอื่นหรือแม้แต่ทำร้ายตัวเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราสุขสงบก่อนเราจะเอาความสุขสงบนั้นมาเป็นพื้นฐานของการส่งสิ่งที่ มันมีคุณค่าและดีต่อไปกับตัวเองคนรอบข้างและผู้อื่น นั่นแหละครับ จึงเป็นคำว่า peaceful ก่อนแล้วค่อย powerful งั้นนิยามก็คือใช้ชีวิตยังไงก็ได้ให้ตรงกับความเป็นธรรมชาติที่สุด ไดโคโตมีของความต่างนะอย่างที่บอกกลับมาเรื่องเดิมนะครับสองสิ่งนี้ดูเหมือนขั้วตรงข้าม แต่จริง ๆ แล้วธรรมชาติคือขั้วตรงข้ามที่อยู่ร่วมกันได้อย่างเป็น harmony หรือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะครับ ถ้าเราใช้ชีวิตได้แบบนั้น พี่เชื่อว่าตัวเองนะเชื่อว่าสิ่งนี้คือเป็นชีวิตที่ดีที่สุด เพราะว่าเป็นชีวิตที่ตรงกับความเป็นสัจธรรมที่สุดของทุกอย่างในจักรวาลนี้ครับ